สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เกดจะพาทุกคนมาเข้าครัวนะคะทำของว่างกินเล่นกัน ซึ่งเป็นของว่างที่แบบอร่อยมากนะคะจะเป็นของว่างก็ได้เป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าจะกินเป็นอาหารหลักก็ได้สำหรับคนกินน้อยนะคะ แต่บ้านเกดเนี่ยก็จะเป็นของว่างซะส่วนใหญ่เพราะว่าเรากินเยอะนะ <laughs> อาหารหลักเราก็จะจัดเต็มนะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะทำเมนูพิซซ่าไร้แป้ง ซึ่งพิซซ่านี้นะคะเราจะไม่ใช้แป้งในการทำเลย เราจะใช้มันฝรั่งหัวใหญ่แทนนะคะ ในการเป็นฐานพิซซ่า ซึ่งมันฝรั่งนะคะ เกดก็จะใช้แบบหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะสองหัว เพราะว่าถ้าหัวเล็กเนี่ยมันจะได้แผ่นเล็กนะคะ ทุกคนเราต้องใช้หัวใหญ่เพื่อที่จะให้มันแบบแผ่นใหญ่นิดนึงแบบกัดแบบเอาเต็มปากเต็มคำอะไรอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอามันฝรั่งนะคะ ไปล้างให้สะอาดก่อนเพื่อที่เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นดินใช่ไหมเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยมันอยู่ใต้ดินนะคะ มันเป็นพืชหัวนะคะเราก็จะต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ เมื่อเราล้างมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ หน้าพิซซ่าเนี่ยก็ตามใจเลยว่าอยากกินหน้าแบบไหนนะคะ พิซซ่าเนี่ยตามชอบนะคะ แต่เกดก็จะใส่มะเขือเทศแล้วก็ไส้กรอกลมควันนะคะพริกหยวก แล้วก็แซลมอนลมควันสุจุกนะคะ เป็นไส้กรอกตุรกีแล้วก็ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยพิซซ่าก็ต้องมีชีสนะคะ ทุกคนชีสแบบยืดๆนะคะ เพิ่มความแบบอร่อยของเรานะ ซอสพิซซ่านะคะ ซอสพิซซ่าเนี่ยเกดเติมมายองเนสเข้าไปด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าเกดชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็ผสมให้มันเข้ากันมันก็จะได้สีแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ เอาไว้สำหรับทาเนาะออริกาโน่ค่ะ เกลือแค่นี้เลยนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นมันฝรั่งนะคะ หั่นเนี่ยเราก็จะหั่นตามแนวแนวแบนๆนะคะ <laughs> เกดไม่รู้ว่ามันเรียกว่าแนวอะไรนะคะ แนวแบบแบนๆอย่างนี้นะคะ เป็นชิ้นแบบไม่ต้องหนามากนะคะ พอหั่นเรียบร้อยแล้วก็จะได้แผ่นมันฝรั่งแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบนี้ แล้วเราก็จะมาทำการกรีดนิดนึงนะคะ ทุกคนอย่าให้มันขาดนะคะ กรีดเพื่อที่จะให้เกลืออะไรมันซึมเข้าไปได้นะคะ มันจะได้แบบมีรสชาตินะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้มันฝรั่งเกตคือตรงกลางมันแบบ มันมันไม่โอเคอะค่ะทุกคนมันแบบเป็นดำๆใช่ไหมคะ เกดก็เลยกรีดมันออกนะคะ <laughs> แบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบว่า <laughs> น่ารักดีนะคะ ก็โอเค แล้วก็กรีดนะคะ ได้ประมาณนี้ กรีดเพื่อที่จะให้แบบมันสุกง่าย ให้สุกเร็วขึ้น แล้วก็เราจะโรยเกลือนิดนึง เกลือมันก็จะได้แบบซึมเข้าไปข้างในได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเรียงใส่ถาดนะคะ เพื่อที่จะเอามันฝรั่งของเราเนี่ยไปอบก่อนนะคะ เราเรียงใส่ถาดนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคน จากนั้นก็เอาน้ำมันมะกอกนะคะ ทาลงไปค่ะ ทาให้ทั่วๆทั้งแผ่นเลยนะคะ แล้วก็โรยเกลือนะคะ เพื่อให้มันฝรั่งของเรามีรสชาตินะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าในตัวซอสของเรามันก็มีรสชาติอยู่แล้ว เอาแค่แบบให้มันแบบนัวๆนะคะ แค่นั้นโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ เพื่อให้มันฝรั่งเนี่ยมันสุกซะก่อน ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ไฟบนล่างเนาะ ปะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รอมันฝรั่งของเราอยู่นะคะ พอมันฝรั่งสุกเนี่ย เราก็จะมาประกอบหน้าพิซซ่ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ตอนนี้ก็รอก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ มันฝรั่งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแต่งหน้ากันนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ซอสพิซซ่าเลยนะคะ ทาลงไปเลยค่ะ ซอสพิซซ่าเนี่ยเกดทำเองนะคะ ที่ไทยเนี่ยทุกคนก็อาจจะแบบซื้อสำเร็จก็ได้นะคะ ที่นี่เกดก็แบบว่าทำแบบง่ายๆนะคะ เกดอะส่วนตัวเกดไม่กินเนื้อมะเขือเทศทุกคน เกดก็เลยไม่ใช้เนื้อมะเขือเทศ เกดอะใช้ซอสมะเขือเทศแทนนะคะ ผสมกับซอสพริก น้ำมันมะกอก แล้วก็ออริกาโน่ แล้วก็เกดใส่มายองเนสด้วยนะคะ ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อซอสพิซซ่าสำเร็จรูปตามแมคโครหรือตามห้างทั่วไปเนี่ยมันก็มีขายบ้านเราเนาะหาได้ง่ายๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากัน เดี๋ยวของเซลิมเนี่ย เกดจะให้นางมาแต่งเอาเองว่านางแบบว่าอยากกินหน้าแบบไหนใส่อะไรนะคะ Aşkım bebeğim You can create your pizza.
Really?
Yes.
Ready?
Yes.
สวัสดีครับ
ทุกคนสิ
สวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ชีสนะคะ ลงไปเป็นฐานอันแรกก่อนใส่แบบไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน สลิมชอบกินแซลมอนลมควันนะคะ ใส่สลัดอะไรอย่างเงี้ย นางชอบมากใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้า โอเค How many piece do you want to eat?
เอ่อ three seven.
โอ้ค่ะ <laughs>
Enough for me seven.
ก็เกดใส่ชีสนะคะ เจ็ดชิ้นแล้วก็สามชิ้นเนี้ยเซลิมจะใส่เชดดาร์ชีส <laughs> มีคนโทรมา
เรียบร้อยครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบอีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้หน้ามันสุกเรียบร้อยนะคะ
Fifteen minutes.
เฮ้ย ออริกาโน่ <laughs> ลืมใส่ออริกาโน่ <laughs> คับปัดคับปัด โอเค อบกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็รอพิซซ่านะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินพิซซ่ากัน หิวหรือยังคะ
ฮีลึงครับ
<laughs> อาชกหิว
หิว
หิว วอแหวนด้วย หิว
หิว
เออ จะ
หิวครับ
จะติดเลทนะคะทุกคนมันฝรั่งพิซซ่าอันนี้นะคะ ทุกคนสามารถทำเป็นแบบของว่างก็ได้นะคะ หรือว่าของหลอกเด็ก เด็กบางคนอาจจะแบบไม่ชอบกินผัก หรือว่าถ้ากินพิซซ่าเลยมันก็จะแบบแป้งเยอะไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอามันฝรั่งเนี่ยเอามาเป็นของหลอกเด็กได้นะคะ เด็กก็แบบชอบกินนะว้าวหอมมากนะคะทุกคน โชส
น่ากินมากครับ
<laughs> คู่มือนะคะเอาไม่ใช่คู่มือ คู่มือเครื่องมืออุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
โอเค คู่มือนะคะ ในการกินพิซซ่าก็จะมีซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็มายองเนส มายองเนสเผ็ดนะคะ แล้วก็ซอสพริกแบบเผ็ดมากนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองกินอันนี้ก่อนนะคะทุกคน หน้านี้เซลิมเป็นคนแต่งนะคะ <laughs> มีทั้งแซลมอน มีทั้งซูจุกเนื้อนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกไก่ คือข้าวโพด คือมีหน้าเมื่อกี้กี่หน้านะคะ เซลิมใส่หมดเลยเนาะ เราก็จะกินกันตรงนี้เลยนะคะทุกคน
Aşkım, what is that?
Oh my god โอเคเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะเซลิมไปเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> คือแบบว่ามันเหมือนแบบเราเขย่าไว้อะค่ะทุกคนแล้วพอเปิดนะคะ มันก็แบบฟูดออกมาเลยนะ
Hi.
<laughs> Welcome back <laughs> เสร็จทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็พบกับสลิมโฉมใหม่นะคะ เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อย You eat here, right?
You don't like? Hmm.
<laughs> สลิมบอกเราจะยืนกินตรงนี้เลยนะคะแน่อันนี้นะคะก็มีเชดดาร์ชีส มีซูจุกนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกข้าวโพดพริกหยวก ไม่มีปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเกดจะกินอันนี้นะคะทุกคนนี่เชดดาร์ชีสนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกพริกหยวก แล้วก็ข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะกินกันแบบง่ายๆในครัวนี้เลยละค่ะ <laughs> อืมอร่อยอ่ะ คือรสชาติรสสัมผัสมันก็คือเหมือนพิซซ่าเลย เพราะว่าเราใช้ซอสพิซซ่านะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเป็นพิซซ่า แต่ตัวแป้งอ่ะ มันจะมีความแบบมันฝรั่งอ่ะทุกคนมันก็จะแบบนัวนัวมันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอร่อยทุกคนลองไปทำดูมันอร่อยจริงๆเกด confirm เลยว่ามันอร่อยนะคะ ถ้าใครทำไม่ผิดหวังแน่นอน ชอบทำแบบเป็นเมนูรับแขกอะไรเงี้ยก็ได้นะ
Can I try?
เกดว่าไมโครเวฟทำได้แต่ว่าหน้ามันจะไม่แห้งแบบนี้นะคะ เตาอบเนี่ยคือข้างหน้ามันก็จะแห้งๆใช่ไหมชีสมันก็จะเกรียมๆ แต่ถ้าไมโครเวฟเนี่ยมันก็จะนิ่มไปเลยนะคะทุกคน ส่วนผสมมันก็จะสุกมันก็จะนิ่มไปเลย มันจะไม่มีความแบบหน้าไหม้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะเกดก็มาแจกสูตรนะคะพิซซ่า potato นะคะพิซซ่ามันฝรั่งนะคะสำหรับใครที่แบบอยากกินพิซซ่าไม่อยากกินแป้ง หรือว่าใครอยากเปลี่ยนจากพิซซ่าเดิมๆนะคะ มาเป็นพิซซ่าแบบใหม่ๆบ้างนะคะ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะ ซึ่งก็อร่อยเหมือนกันเลยนะคะ แล้ววิดีโอต่อไปนะคะ อยากให้เกดทำอะไรหรืออยากให้เกดไปไหนอยากเห็นอะไรในตุรกีอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ วันนี้นะคะเกดสองคนนะคะ ก็ขอตัวไปกินพิซซ่าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ